สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ สวัสดีทุกท่าน ทุกกำลังใจครับ FC ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งในและต่างประเทศครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ คลิปของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้พา FC นะครับ มาชมร้านน้ำชากาแฟครับ ร้านขึ้นชื่อของอุบลราชธานีแห่งหนึ่งแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ร้านเทคอเบกนะครับ ในติดกับห้วยวังนอง อุบลราชธานีครับ ตั้งตระหง่านสวยงามครับ เปิดบริการตั้งแต่ 3 โมง 4 โมงเช้าครับ จนถึงทุ่ม 2 ทุ่มแล้วครับ นี่บริเวณนะครับ ได้บรรยากาศนะครับ บริเวณร้านอาหารติดกับริมฝั่งของห้วยวังนองนะครับ มองลงไปก็จะเห็นห้วยวังนองนี่ครับ นี่ สวยงามตระการตาครับ นี่ได้บรรยากาศครับของห้วยวังนองครับพี่น้อง ได้บรรยากาศของห้วยวังนอง นี่คือร้านอาหารขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของอุบลราชธานีนะครับ น้ำชากาแฟนะครับ ต่างๆ ล่ะครับ ตอนนั้นกลางค่ำกลางคืนกะนะครับ มานั่งกินลมชมวิวได้บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศที่สวยงามนะครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับ จุดแลนด์มาร์ค จุดเช็คอินที่สำคัญนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านครับที่ให้เกียรตินะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มารีวิว มาชมกับร้านที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานีนะครับ นี่ได้บรรยากาศแล้วครับพี่น้อง นี่ได้บรรยากาศสวยงามเลยนะครับ บรรยากาศรายล้อมด้วยธรรมชาติ นี้ก็ห้วยวังนองครับ มีสนามหญ้านะครับ ให้นั่งให้เดินนะครับ จิบกาแฟอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศนะครับ โอ้ คักคักคักครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ไลฟ์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ